สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นคลิปนี้แสดงว่าเรามีดวงสัมพันธ์กันนะคะ และอาจจะเป็นพลังงานแรนดอมที่ทำให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมคลิปนี้ และวันนี้ฝ้ายจะแจ้งว่าเพื่อนๆที่ฝากชุดถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ในงานบวงสรวงที่วัดจุฬามณีได้จัดเตรียมให้เพื่อนๆได้เรียบร้อยแล้วนะคะ และทางเราได้ปิดรับแล้ว ส่วนเทียนที่จะนำไปขอพรกับองค์พญานาคที่วัดป่าคลอง 11 หรือคำชะโนด 2 และ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณยังสามารถร่วมจุดเทียนได้อยู่นะคะ ตอนนี้เทียนรุ่น limited เหลือไม่มากแล้วนะคะ ท่านใด สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ส่วนน้ำมันว่านและสีผึ้งที่ฝ้ายได้ใช้อยู่ประจำ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย แล้ววันนี้เราจะมา random อ่านเรื่องเกี่ยวกับแฟนที่เลิกกันไป มีโอกาสจะกลับมาขอคุยคืนดีภายในเดือนนี้ไหมนะคะ ถามว่าแฟนที่เลิกคบกันไปเนี่ยมีโอกาสที่จะมาขอคืนดีกันไหมใช่ไหมคะ แน่นอนมันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่มีโอกาสเนี่ยที่พวกคุณเนี่ยจะได้กลับมาคบกันเรียนรู้ใจกันใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีการไพ่เนี่ยนอนกอดกันการเฉลิมการสร้างสัมพันธ์สิ่งดีๆ อันนี้มันเป็นเด็กแรกเกิดก็คือหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าจะภายในเดือนนี้ไหมเราจะมาขยายกันเนาะ ทีนี้พอขยายแล้วนะคะ จากที่คุณสองคนเนี่ยมันมีการแยกทางกันไปเนี่ย ตอนนี้ ไม่ว่าคุณและเขาเนี่ยอยู่ในการ safe zone เนาะ อยู่ใน safe zone ของกันและกันยังไม่กล้าที่จะก้าวข้าม safe zone ของตัวเอง อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงหรือเข้าใจผิดหรืออะไรกัน ทำให้คุณหรือเขาเนี่ยมีเกิดความชั่งใจในการที่จะกลับมาขอ มาคบกันอะไรกันนะตอนนี้ ดังนั้นเนี่ย แนะนำนะคะ สิ่งที่แนะนำเลยก็คือให้คุณเนี่ยลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนการขอพรขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะและคุณจะสำเร็จในการที่จะกลับมาคบกันภายในเดือนนี้ และทีนี้เรามาดูกันแนวโน้มถ้าคุณกลับมาคบกัน กลับมาคบกันแล้วเนี่ยแนวโน้มของความรักของคุณจะเป็นแบบไหน แนวโน้มของคุณเนี่ย จะเป็นไปในทางที่ถ้าด้านความรักก่อนกันละกันถ้าด้านความรัก จะมีความรักกันความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นแล้วก็แนะนำให้คุณเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ กันและกันค่อยๆอย่าแบบไปก้าวกระโดดนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าการเราควรที่จะสร้างสัมพันธ์กันใหม่เพราะว่ามันเคยแตกกันไปแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆปฏิปต่อความรักร้อยเรียงเรียบเรียงอะไรกันใหม่แต่ทีเนี้ยมันอาจจะเกิดแบบว่าพอคุณกลับมาแล้วเนี่ย คุณหรือเขาอาจจะเป็นสายเปย์ ดังนั้นเนี่ยทำให้การเงินเนี่ย มันมีการช็อตหรืออะไรใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยกันเกิดขึ้นเนาะ และสานสัมพันธ์ครั้งเนี้ยจะยืดยาวไหมนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยของพวกคุณเนี่ย แน่นอนในเมื่อมันเคยมีปัญหากันมาแล้วเนาะทีเนี้ยมันจะอาจจะมีการที่แบบว่า คนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดใจ 100% หรืออาจจะมีการปกปิดหรือหลอกลวงคุณอยู่อย่างอาจจะมีความลับ ของกันและกันอยู่นะคะยังไม่กล้าเปิดเผยออกมาเนาะไม่ว่าคุณหรือเขาแต่แน่นอนว่าความรักครั้งเนี้ยของคุณเนี่ยก็คือ มันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเป็นความรักที่คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันโอเคแหละแต่ทีเนี้ยมันจะมีข้อบางอย่างหนึ่งว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เปิดรับ 100% เพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่กล้าที่จะ รักเขา แบบหมดหัวใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจเป็นเพราะคุณยังหวาดระแวงกับสิ่งที่เขาเนี่ยทำกับคุณอยู่นะคะ และเขาจะกลับไปทำ พฤติกรรมหรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณเสียใจอีกไหมมาเรามาดูกันเขาคนนั้นจะทำหรือมีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้คุณเสียใจอีกไหม โอเค ความรักของคุณแน่นอนว่าทุกอย่างมันมักจะมีอุปสรรคเสมอเนาะ ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่ค่อนข้างที่ยาวนานในการสายสัมพันธ์ครั้งนี้ ทุกอย่างมักมีอุปสรรคเสมอ แต่ทุกอย่างมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้ โดยที่พวกคุณเนี่ย จับมือกันนะคะ พยายามเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ มันจะคบกันยืนยาวไหม เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาในการคบหาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้แต่งงานหรือครองคู่กันเป็นแบบครอบครัวไหมนะคะ เรามาดูกัน ถามว่าโอกาสที่จะมีการแต่งงานหรือมีการที่จะโอกาส มาเป็นครอบครัวกันไหมเนี่ย ณ ตอนนี้คือยังและในอนาคตก็ยังคือยังไม่เห็นแนวทางเลย แต่ว่าถ้าคุณมองว่าโอเค ฉันมีเป้าหมายและฉันเลือกคนนี้จริงๆจังๆและแน่นอนว่ามันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะต้องพยายาม ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะต้องมีการพยายามในการอาจจะมีการเก็บเงินค่าสินสอดค่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็ตาม มันจะต้องมีเป้าหมาย เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยทั้งคู่ต่างคบกันไปอย่างเลื่อนลอยที่ไม่มีจุดหมายปลายทางเนี่ยค่ะ สุดท้ายนะวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะคบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยอยากถ้าคุณกลับไปคบกัน ดังนั้นเนี่ยอยากให้มีการวางจุดหมายเนาะ จุดหมายเป้าหมายอนาคตว่าเราจะใช้ชีวิตกันแบบไหนจะร่วม มีครอบครัวกันตอนไหนแต่งงานกันตอนไหน เพราะว่าถ้าคุณทั้งคู่เนี่ยไม่มีจุดหมายปลายทางหรือไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างครอบครัวได้ อันนี้บอกเลยมันจะเป็นการ คบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้ไหม ถ้าจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ สามารถที่จะสร้าง ครอบครัวได้เนี่ยมันจะต้องทำยังไงแก้ไขยังไงเนี่ยมาดูซิ อ่ะเขาเนี่ยบอกเลยว่าเขาเนี่ยถ้าคุณทั้งคู่กลับมารักกันนะคะ กลับมาคบกันเนี่ยเขาเนี่ยจะรักกลับมารักคุณ เขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อนเนาะหรือว่า คบใครซ้อนจึงทำให้คุณเนี่ยทะเลาะแล้วก็มีการเลิกลากันไปทำให้คุณเสียใจเนี่ย แต่การกลับมาครั้งเนี้ยของเขาเนี่ยคือเขาเนี่ย เหมือนเสือสิ้นลายและอ่ะฮะแต่ก็ยังไม่อยากให้คุณไว้ใจแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูงที่เขาเนี่ยอยากจะกลับมาจริงจังกับคุณเขาเนี่ยจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาให้คุณหมดเลยเนี่ยถ้าประเคนให้มอบให้คุณหมดเลยเขาอะอยากจะขอโทษที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เขาได้เคยกระทำเอาไว้นะคะอ่าฮะอันนี้คือตัวคุณเนาะ ตัวคุณที่ทำให้คุณเสียใจโศกเศร้าเนาะกับเหตุการณ์ที่เขาได้กระทำเอาไว้ที่เขาเคยเจ้าชู้เคยนอกใจ ที่บอกว่าที่เรื่องการเงินว่าเขาจะมีใครเปย์เนี่ยอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เขาจะเปย์ให้คุณเพราะว่ามันมีไพ่การขึ้นมามอบให้คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันจะ เป็นยังไงต่อ ก็คือ ถ้าเขายอมให้ทุกอย่างและคุณเนี่ยทิ้งอดีตและเริ่มพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมา ครองคู่แต่งงานกันไหมเนาะเพราะว่าที่ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่มีการที่จะแต่งงานคุณต้องมีเป้าหมายอะไรกันก่อนเนี่ยถ้าคุณโอเคลืมอดีตที่มันผ่านไปแล้วที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ยเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยคุณจะให้โอกาสเขาไหมอือฮึ ความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณนะตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากชนะเขามากกว่าเนาะทั้งที่คุณก็รักเขาแหละแต่มันมีความรู้สึก คืออยากต้องการเอาชนะเขา บางครั้งที่เขาเนี่ยยอมยืดหยุ่นยอมอะไรคุณหมดทุกอย่างให้คุณหมดแล้ว แต่ว่าคุณก็ยังอยากเอาชนะเขาดังนั้นเนี่ยคำแนะนำเนาะ มันควรที่จะบอกว่าถ้าคุณไม่พร้อมที่คุณถ้าคุณแค้นเขาหรืออะไรเขาแต่คุณยังเหลือเยื่อใยให้เขาอยู่และอยากจะกลับมาคบกันและอยากจะคบกันยืดยาวอ่ะอ่ะฮะตามที่ไพ่มันขึ้นนะฝ้ายแนะนำว่าให้มันเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามทีละสเต็ปเหมือนที่บอกอัน ไพ่ตอนที่บอกช่วงแรกๆอ่ะ ว่าให้คุณทั้งคู่เนี่ยค่อยๆคบกันอย่างทีละสเต็ปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนใหม่ นะคะ ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะเบิกบาน ขอแค่อย่างเดียว ขอแค่ให้คุณน่ะลืม ทิ้ง เรื่องราวในอดีตไปให้หมดนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับมาดีมากมากๆเลย และทีนี้จะมาถามว่า ที่เขาอะเคยทำให้คุณเสียใจเนี่ยนะ และเขาจะทำให้คุณกลับมาเสียใจอีกไหม มันจะได้เป็นช้อยให้คุณตัดสินใจในการเลือกรักครั้งนี้ว่าคุณเนี่ยจะเดินไปต่อหรือว่าไม่เดินไปต่อนะคะ ว้าว อ๋อ โอเค อันเนี้ยสามารถสรุปได้เลย ถ้าคุณละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่เขาได้กระทำไปกับคุณนะ คือ คุณมันอาจจะยากสำหรับคุณนะ ที่คุณจะก้าวผ่านความรู้สึกอันนั้นนะที่เขาได้เคยทำกับคุณนะ แต่บอกเลยว่าถ้าคุณก้าวผ่านและพยายามไปได้ อีกโลกหนึ่งที่คุณจะเจอมันคือสิ่งที่สวยงาม เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณแล้ว เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะคะ และเขาพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณแล้ว ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า ถ้าคุณกลับมาคบกันและคุณทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณวางเป้าหมายเนาะในอนาคตในชีวิตคู่ของคุณเนี่ยว่าฉันอยากจะมีครอบครัวและรับรองเลยว่าคุณเนี่ยจะแฮปปี้และสมหวังในความรักและเขาเนี่ยก็จะไม่กลับมามีพฤติกรรมเดิมๆ เพราะว่าเนี่ยฝ้ายถามมาตลอดเลยว่าเขาจะกลับมามีพฤติกรรมทำให้คุณเสียใจไหมไพ่ก็คือว่าไม่มี มีแต่เขาเนี่ยที่จะให้คุณ ขอแค่คุณเนี่ยให้โอกาสเขา แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ย การแรนดอมอ่านในครั้งเนี้ยฝ้ายถือว่ามันเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วฝ้ายก็อยากให้คุณเนี่ย รู้จัก ให้อภัยวางทุกสิ่งทุกอย่างลง เพราะว่าถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองและตัวเขาเนี่ย สิ่งที่มันทำให้มันผลแย่เนี่ยก็คือเราก็จะทุกข์และเราก็จะเครียดและเราก็ไม่กล้าที่จะก้าวผ่านไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะยากแต่เชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวผ่านข้ามกำแพงอันเนี้ยที่มันหนักที่มันมืดเนี่ยเพื่อไปสู่ พบความสุขที่ดีดีกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ